มาแล้วค่ะ สบายสบายสไตล์เกษตรไร่กมลนะคะ มื้อนี้พักเที่ยงมันห่อน ไปหดน้ำต้นไม้มา มันนั่งพักเที่ยงอยู่หลังบ้าน ก็เลยมารีวิว ตอไม้แก่นหล่อนให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พี่น้องคันมีเยซูเอาไปเผาถิ่มเด้อ เก็บมาใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างแล้วก็ทนทน ทนคักทนแน่ เอามาเฮ็ดหม่องสั้นล้างถ้วยล้างจาน สั้นว่างหันว่างนี่หม่องซักผ้า ซึ่งมันบ่ต้องอยู่ในห่มมันก็สามารถที่สิอยู่ได้เป็นหลายสิบปี ก่อนที่ทางไฮเฮาสิเอามามันก็อยู่ในป่าบ่รู้ว่าจักปีเนาะค่ะ ตั้งแต่ไฮเฮาเอามานี่ก็ได้ยี่สิบกว่าปีแล้ว เอามาเฮ็ดจังซี่ไว้เนี่ย มันก็อยู่จนป่านนี้บ่มีผุบ่มีพัง เนี่ย ทนคักทนแน่อีหลีนะคะเด้อ บ่ได้อยู่ในห่มเนาะค่ะเนาะ เนี่ยบางเนี่ยเฮ็ดไว้ตากแดดกลางแจ้ง จางปางเห็นแต่ต้นไม้กับฟ้า เนี่ยค่ะ ตากแดดไว้ เอาไว้หลังครัวนี่แหละค่ะ ใกล้ๆครัวนี่แหละ นี่ก็ครัวแต่ว่ามันมันบ่ได้บังดอกมองที่ไม้อยู่อีหลีเนี่ยมันก็ มันก็ตากแดดนะคะ ทนทน ไปหาซื้อมาไทบ้านว่าสิเอาไปเผาถ่าน ก็เลยไปเสาะหามา อันที่ว่างบักไงนี่บ่แม่นบ่แม่นไม้แก่นหล่อนเด้อค่ะ อันเป็นไม้บักขามเอามาเฮ็ด ว่างเฮ็ดเขียงเฮ็ดว่างหม่องว่างเตาว่างหยังซื่อๆดอก นี่ค่ะ ให้เบิ่งทางนี้ ขอน ขอนไม้ ขอนไม้ เอาพาดต่อไว้นะคะ พาดต่อไว้ ต่อก็เป็นตอไม้แก่น ตอไม้แก่นหล่อน ตอบักใหญ่ แล้วก็เอาค้อนไม้แก่นหล่อนมาเทิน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 กันไว้ แล้วก็เอาตัวไม้ที่มันพอสิสวยงามจักหน่อยที่เขาเลื่อยหนาๆไว้ เอามาวางทับ ทนคักทนแน่ค่ะ ได้มาซ้ำนี่ล่ะ หวงบันหยัง นี่ค่ะ ใส่ตลอดเลยค่ะเนี่ยบ่มีผุบ่มีพังบ่ต้องไปหาซื้อของแพงๆน้ำห่างมาก มาว่างไว้ หลังบ้านล้างถ้วยล้างซ้ำนั่นก็เทินไว้ซื่อๆเด้อค่ะ เทินต่อไว้ มันก็บ่ผุบ่พัง คันพี่น้องมีพี่น้องเก็บไว้เด้อค่ะเด้อเอามาเฮ็ดประโยชน์แบบนี้ ใส่ได้ แน่สไตล์บ้านๆสไตล์บ้านๆ นี่แหละค่ะ อยู่ตากแดดตากฝนอยู่สวนหลังบ้าน นี่ค่ะ ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่าง ว่างหันว่างนี้ เอาละค่ะ คลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งเท่านี้ละค่ะ